วันนี้ผมจะพาไปทำความรู้จักนกโนรีกันครับ หลังจากที่ผมเนี่ยได้ตั้งใจทำกรงเนี้ยนะครับกรงเนี้ยมีประมาณสักเกือบ20กรงจะเป็นโนรีทั้งหมดเลย จะเป็นสายพันธุ์ rainbow นะครับ ส่วนมากจะเป็น split lutino ก่อนหน้านี้บอกเลยครับว่าทำคลิปมาตั้งนานไม่กล้าลงนกโนรีเลยเพราะรู้สึกว่าความรู้และการศึกษาของผมถ้าอ่านจากในตำราอย่างเดียวแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้เลี้ยงเขาเนี่ยการที่จะมาทำคลิปออกไปเนี่ยมันไม่แน่นข้อมูลไม่ได้ ก็เลยเป็นโปรเจกต์นกโนรีขึ้นมา ไหนๆจะเลี้ยงแล้วก็ต้องไม่เลี้ยงแบบธรรมดานะครับ ต้องมีติด mutation มาด้วย คราวนี้หลังจากเลี้ยงไปประมาณปีกว่า 2 ปี รู้ละหลักการในการเลี้ยงประสบการณ์ที่เราได้จากมันเนี่ยคืออะไร วันนี้จะมาถ่ายทอดกันครับ นกโนรีเนี่ยต้องบอกก่อนครับว่าปากมันเนี่ยจะไม่เหมือนกับปากนกทั่วไป ลิ้นมันนะครับตรงปลายลิ้นเนี่ยมันจะมีขนมีตุ่มมีเหมือนตุ่มๆขนขนหนามเพราะว่าอะไรในดอกไม้เนี่ยมันจะมีเกสรมันจะเอาลิ้นเนี่ยตวัดชอนไชเพื่อเอาละอองเกสรมากินเป็นอาหารนะครับในละอองเกสรก็จะมีพวกแร่ธาตุโปรตีนวิตามินต่างๆนะครับแล้วก็มีน้ำหวานอยู่ข้างในโนรีเป็นนกที่ชอบกินน้ำหวานมากๆ ความแตกต่างกับนกแก้วสายพันธุ์อื่นก็คือส่วนมากจะมีจะงอยปากที่แหลม เพราะเวลาในการกินเนี่ยเขาจะกินผลไม้จะเจาะเข้าไปในผลไม้นะครับซึ่งดูดกินน้ำหวานจากผลไม้ แล้วก็จะมีความพิเศษของมันก็คือว่ากระเพาะแท้ฮะเขาจะยาวเพื่อช่วยในการดูดซึมสารอาหารอะไรต่างๆ นกโนรีครับที่เราเอาเข้ามาในไทยเนี่ยส่วนมากจะมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่อินโด แต่ที่เยอะที่สุดนะครับที่เห็นในตามคลิปต่างๆ ก็จะอยู่ที่ออสเตรเลีย มีอินโดออสเตรเลีย ฟิลิปปินส์เป็นหลักๆเลยนะครับที่เราเห็นการนำโนรีมาเป็นสัตว์เลี้ยง แนะนำไหมผมก็ถือว่านกโนรีหลังจากที่ได้สัมผัส แล้วก็มาเป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมบอกเลยนกโนรีเป็นนกเหมาะแก่การเป็นสัตว์เลี้ยง เชื่องนะครับติดคนขี้อ้อน แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อเสียตอนเวลาเขาอึเนี่ยเขาจะอึเป็นน้ำขี้พุ่งปิดปิดปิดอาจจะเลอะเทอะได้ถ้าใครรับข้อนี้ได้ ผมถือว่าเป็น choice หนึ่งที่เหมาะสมสำหรับที่จะเอามาเป็นสัตว์เลี้ยงเพราะว่า 1ขี้อ้อน 2 สามารถพูดได้ถือว่าเก่งเลยทีเดียวนะฮะถ้าเทียบกับขนาดตัวของเขา
Can you sing? Can you dance? Can you dance? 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 Dance.
สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือเขามีความก้าวร้าวมีความนักเลงในตัวของเขาเอง ถ้าเขาเจอนกใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นมาคอไฮซินหู ตัวกูเล็กๆก็คือปีกใส่เข้าไปกึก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 สู้ไหมสู้ไหมอ่ะสู้ไหมสู้ไหมอ่ะอย่างนี้เลยนะฮะ คืออย่างนี้เลยจริงๆอย่างหนึ่งโนรีถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่สามารถปล่อยบินอิสระได้ดีทีเดียว ถ้าถามว่าเต็ม 10 ผมก็ให้อยู่สักประมาณสัก7อะ7เต็ม 10 ถือว่าโอเคเลยนะครับในการที่เลี้ยงปล่อยบินในการที่เลี้ยงเชื่อง โนรีเนี่ยจะเป็นนกที่ชอบเล่นน้ำโคตรๆเมื่อไหร่ที่เห็นน้ำเนี่ยแทบจะกระโดดลงไปว่ายน้ำเลยทีเดียว ราคาไม่ได้แพงถ้า rainbow ทั่วไปก็อยู่ประมาณเท่าไหร่นะประมาณ 3-4 พันหรือเปล่าไม่แน่ใจลองไปเช็คราคาถือว่าเป็นนกที่โอเคเลยนะครับสำหรับการเป็นสัตว์เลี้ยงพูดได้ดีปล่อยบินอิสระได้ แล้วก็ราคาก็ไม่แพงมาก ถ้าพูดถึงโนรี mutation นะครับมันก็จะมีหลายสี basic เลย lutino โนรีนะครับแล้วก็จะเป็น blue โนรี grey โนรีแล้วก็เป็น dilute green พวกนี้ฮะในออสเตรเลียนี่ถือว่ามีเยอะมากๆเป็นถิ่นกำเนิดของ mutation ของโนรีเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสีโนรี mutation สวยขนาดไหน การเพาะพันธุ์นกโนรีนะครับเราใช้ขนาดกรงที่ไม่ต้องใหญ่มากขนาดกรงเท่าๆกับพวก sun conure ทั่วไปหลังผมเนี่ยผมใช้ขนาดกรงเนี่ยหน้ากว้างนะฮะหน้ากว้าง90เองไม่ต้องใหญ่มากนะครับแล้วก็ลึกเนี่ย1.80 เมตรถ้าจะให้ดีครับ3เมตรกำลังพอดีการที่ทำกรงบินยาวทำให้นกบินได้ยาวสุขภาพแข็งแรงอายุก็ยืนยาวนะครับโนรีเริ่มเพาะพันธุ์โดยเฉลี่ยนะครับประมาณ2ปีปี8เดือนก็เริ่มเพาะพันธุ์ได้แล้วเขาสามารถเพาะพันธุ์ได้จนถึงอายุสักประมาณ 20-25 ปีเมืองนอก28 ปีก็ยังเพาะพันธุ์ได้อายุไขเขาเนี่ย40 กว่าปีสบายๆเลยถ้าเราเลี้ยงในอาหารที่ถูกต้องนะครับกรงที่สะอาดสะอ้านตอนที่เลี้ยงโนรีเนี่ยฮะเราก็ให้อาหารเขานะครับในถ้วยน้ำธรรมดาอาหารถ้วยหนึ่งเป็นอาหารเหลวส่วนใหญ่เป็นผลไม้ปั่นเดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องอาหารอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาที่เขากินอาหารเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะอึที่ติดตามซี่กรงอะไรต่างๆนะฮะสำคัญเลยครับว่าต้องรักษาความสะอาดถ้าไม่ทำความสะอาดเชื้อราขึ้นโอกาสที่นกโนรีจะติดเชื้อราในปอดเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสูงครับ ถ้าขนาดรังโดยทั่วไปผมก็จะใช้เป็นรังเดียวกับ sun conure เลยครับไซส์นั้นได้เลยสบายๆแล้วเราก็ใส่ขี้เลื่อยเข้าไปเนื่องจากนกโนรีเนี่ยเป็นนกที่อึเป็นของเหลวปิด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 ในที่รองรังเนี่ยมันเปลี่ยนเขาบ่อยๆนะครับตอนที่เขาออกลูกมามันเปลี่ยนเขาบ่อยๆนกโนรีเนี่ยอย่างที่พูดไปเป็นนกที่ค่อนข้างที่จะก้าวร้าวในกรงที่ขนาดใหญ่เนี่ยฮะไม่ควรที่จะเลี้ยงนกรวมกันที่เยอะโอกาสที่มันจะตีกันเนี่ยค่อนข้างที่สูงตีถึงแบบทำร้ายร่างกายถึงแบบจนตายนะฮะกรงหนึ่งผมเอาไว้ประมาณสัก 4-5 ตัวแต่พอถึงอายุประมาณสักปีกว่า2ปีเนี่ยเฮ้ยอยู่ดีๆมันตายเราก็เดินดูทุกวันนะไม่น่าจะพลาดอะไรตายตัวหนึ่งละอีกสักพักก็มาตายอีกตัวหนึ่งเราก็เลยติดกล้องมาเลยครับมาพบเลยครับว่าอ๋อมันตีกันจนตายสิ่งนึงเป็นสิ่งที่ต้องระวังเขาจะแย่งคู่ของเขาเองเมื่อไหร่ที่อายุสักประมาณปีครึ่งถึง2ปีแนะนำครับให้แยกกรงเพาะเป็นคู่ๆจะดีกว่าเป็นเพาะพันธุ์แบบเป็นโคโลนี อาหารนกโนรีเป็นเรื่องที่ไม่ยากเกินไปไม่ง่ายเกินไปอาหารที่ผมให้นกโนรีนะครับส่วนมากผมก็จะให้เป็นผลไม้ตามฤดูกาลในตอนเช้าผมก็จะเอากล้วยฝรั่งมะละกอแอปเปิลอะไรที่มันหาได้ทั่วไปที่มันแบบไม่ได้แพงมากผมไม่ได้เลี้ยงนกด้วยอาหารที่แพงนะฮะก็จะเป็นอาหารตามฤดูกาลมาปั่นรวมกันนะครับให้มันหนืดๆหนืดๆหน่อยไม่เหลวเกินไปจะผสมน้ำเข้าไปหน่อยแล้วก็ใส่อาหารของนูทรีเบิร์ดเข้าไปเอาผลไม้ส่วนหนึ่งนูทรีเบิร์ดโนรีส่วนหนึ่งก็ผสมครับแล้วก็ให้เขาเลยวางคู่กับน้ำนี่ครับถามว่าให้เท่าไหร่ก็ 15% ของน้ำหนักตัว ให้ตอนเช้าให้ไปประมาณ 2 ชั่วโมงเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนแล้วด้วยความที่ช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อนเมืองไทยมันเป็นหน้าร้อน อากาศจะทำให้อาหารเนี่ยมันเสียง่ายบูดง่าย ให้วาง 2 ชั่วโมงผมก็เก็บล้างละแล้วตอนบ่ายเนี่ยผมก็จะให้อาหารคล้ายๆแบบเดิมครับสิ่งหนึ่งที่ให้นะครับผมจะให้ต่างจากคนอื่นนิดนึงก็คือผมจะให้กลูโคสไปหน่อยนึงกลูโคสผงฮะไปหน่อยนึงแล้วก็เกสรดอกไม้แห้งครับใส่เข้าไปหน่อยนึงผมจะผสมกับถั่วพองอกเอาถั่วพองอกพวกนี้มาครับแล้วก็ผสมบด blend รวมกันเลยแล้วก็ให้กับนกเลยครับแต่น้ำผึ้งเนี่ยผมจะไม่ค่อยให้บางคนในเมืองนอกเขาให้น้ำผึ้งแต่ผมไม่ให้เพราะผมรู้สึกว่าน้ำผึ้งที่มันมาจากแหล่งที่ไม่ดีมันสามารถมีสารพิษได้อย่างที่เคยแนะนำไปนะครับ การวางไข่ของนกโนรีนะครับโนรีโดยทั่วไปโดยเฉพาะพวก rainbow หรือว่าเป็นพวก black cap อะไรเนี่ยมีการวางไข่ประมาณ 2-3 ฟองโดยเฉลี่ยนะ 2-3 ฟอง อายุในการฟักไข่ของมันก็อยู่เฉลี่ยประมาณ 23-25 วัน นกโนรีเป็นนกที่ถือว่าไข่ไม่ยากนะครับแต่ก็ไม่ง่ายบางคู่ครับที่มันอยู่ด้วยกันเนี่ยคู่นี้ไข่ดีไข่ดีไข่ดีเจอคู่นั้นคู่ต่อไปเนี่ยไข่ไม่ดีก็อาจจะเป็นจากเหตุผลที่ว่าโนรีเขามีความก้าวร้าวในตัวของเขาเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าคู่นี้ไม่ไข่ก็ปิดเขาซะกั้นเขาเพราะเขาจะกลัวอีกคู่หนึ่งครับเมื่อไหร่ที่กั้นก็จะพบกับความสำเร็จครับคือผมลองกั้นแล้วหลังจากกั้นไปประมาณ2เดือนจากนกที่ไม่ไข่เนี่ยไข่เลยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องปรับตามหน้างานนะฮะผมเลยอยากบอกทุกคนว่าการจะเลี้ยงนกอะไรควรศึกษาดีๆว่าพฤติกรรมและนิสัยของนกสายพันธุ์นั้นๆเป็นยังไงมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จครับ